ที่สุดแห่งปรากฏการณ์รถเลยนะครับ วันนี้ผมมีรถที่ใช้มาเพียง หนึ่ง ปีนะฮะ ตัวรถคือตัว MG นะฮะ สภาพรถด้านในเนี่ยบอกได้เลยว่าแต่งมาเยอะมาก และล้อแม็กก็ยังแต่งมาอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ขอเกริ่นกันเลยนะครับ ตัวนี้คือตัว MG ZX นะตัว หนึ่งจุดห้า X นั่นเองนะครับนะบอกได้เลยว่ารถปี สองพันยี่สิบสอง ใช้มาเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้น กับไมล์ที่ใช้ไป สามหมื่น กิโลเมตรครับทุกคน คันนี้นะถ้าพูดแบบออปชั่นแบบจุดขายก่อนเลยนะฮะล้อแม็กแต่งมาเท่ๆ หลังคาแก้ว panoramic sunroof นะฮะ แล้วเจ้าของเก่าเนี่ยมีการดูแลนะครับ ปรับแต่งนะโลโก้เป็นลาย Kevlar นะทั้งพวงมาลัยนะ ถือว่าโอ้โหดีจริงๆ และคันนี้นะรถ หนึ่ง ปีกับไมล์ที่ใช้ไป สามหมื่น กิโลเมตร บางคนเนี่ยอาจจะชอบรถใหม่ที่แบบใช้มาน้อย รถปีเดียว ใครๆก็อยากได้ไหมทุกคน คันนี้ตัว MG สีดำนะฮะ ถือว่าดุดันนะสำหรับใครที่ชอบนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวให้ดีอย่างละเอียดเลยนะ ให้ลูกค้าได้ดูเหมือนแบบอยากดูจุดไหนเดี๋ยวผมรีวิวเลยแล้วกันนะครับทุกคน และเจ้า MG ตัวนี้นะฮะยังเป็นตัว minor change มาด้วยนะครับ เป็นรถบ้านมือแรกออกจากห้างนะครับ ยังมี warranty อยู่เลยนะ ถือว่าถ้าใครซื้อคันนี้ไปจะได้ฟังก์ชันตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ กับออปชันที่ผมพูดไปทั้งหมดนะฮะราคาตอนนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจ MG คันนี้รีบทักเข้ามาคลิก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 เข้ามารัวๆเลยแล้วกันนะครับ ที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองขายรถคุณภาพนี่นะครับ แพลตฟอร์มเราจะมี Facebook YouTube Line แอดนะฮะ Line แอดเดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ Code ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมทักเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะที่อยากดูรถตัวจริงเข้ามาได้นะครับที่ KB-Auto นะ search ใน Google Map แล้วกันนะฮะว่า KB-Auto และที่นี่นะยังมีรับซื้อรถรับประเมินราคารถให้ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันนะว่าสภาพตัวรถเป็นยังไงกันบ้างครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดู MG ZX ตัว หนึ่งจุดห้า X กันดีกว่านะฮะว่าตัวรถสภาพด้านนอกนะฮะว่ามีความสวยงามยังไงบ้างนะฮะไฟด้านหน้านะโอ้โหเหมือนย้อนแสงเลยนะแต่เนี่ย detail ตรงนี้ผมมองว่าสวยมากเลยนะ ของตัวไฟ MG นะครับด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกนะครับเดิมๆจากโรงงานนะฮะขอบด้านบนนี่เห็นไหมขอบขาวเล็กน้อย กระจังหน้านะฮะนี่เลยโลโก้ MG ติดสติ๊กเกอร์ลาย Kevlar มานะฮะไฟด้านขวานะครับขาวสะอาดไม่อมเหลืองแน่นอนนะรถหนึ่งปีเท่านั้นเองด้านล่างนะไฟตัดหมอกนะครับนี่นะแม็กแต่งมานะฮะนี่เลยไม่ใช่แม็กเดิมนะครับก็สำหรับใครที่ชอบแม็กแต่งก็คันนี้อาจจะโดนใจนะครับยางนะฮะโยโกฮาม่านะฮะ ปียี่สิบเอ็ดนะครับยางคันนี้กระจกนะสีดำล้วนแล้วตรงกลางก็จะมีไฟเลี้ยวนะฮะและด้านล่างจะมีกล้องสำหรับมุมสามร้อยหกสิบองศานะครับพลาสติกตรงนี้ยังไม่ค่อยโดนแดดจัดเท่าไหร่ส่วนมือจับนะครับค่อนข้างดีเป็น keyless นะฮะแล้วก็มีฟิล์มกันรอยให้นะดีเลยนะฮะอ่ะล้อแม็กด้านขวาด้านหลังนะครับมาดูกันว่ามีรอยเบียดฟุตบาทไหมมีรอยถลอกหรือเปล่ามีรอยการใช้งานมามากน้อยแค่ไหนครับดอกยางนะครับจัดว่ายังเป็นร่องนะฮะยังลึกอยู่นะฮะถือว่าใครซื้อคันนี้ไปนะครับไม่ต้องเครียดเรื่องยางเลยนะครับ ในส่วนของไฟด้านหลังของ เอ็ม จี นะครับเดิมๆจากโรงงานไม่ครอบกรอบมานะครับก็นี่เลยเดิมๆตรงกลางนะฮะเจ้าของเก่าติดติ๊กเกอร์ เอ็ม จี มาด้วยแบบลาย Kevlar นั่นเองนะครับ แล้ว เอ็ม จี นะมีท่อคู่นะฮะนี่เลยนะครับพร้อม parking sensor นะฮะ ท่อคู่นะครับเห็นไหมฝาท้ายไฟฟ้านะครับเรากดอย่างนี้นะฮะ ทีเดียวซึ่งเสียงค่อนข้างเงียบมากสำหรับตัว เอ็ม จี เนี่ยเวลาปิดฝาท้ายเปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็ด้านในอย่างที่ผมพูดไปนะครับมีพื้นที่ในการวางของในระดับหนึ่งนะครับเวลาปิดฝาท้ายนะครับกดตรงนี้ทีนึงนะครับ นี่ แล้วฝาท้ายก็จะปิด ซึ่งเสียงค่อนข้างเงียบนะผมย้ำอีกหนึ่งรอบล้อแม็กนะครับด้านซ้ายด้านหลังนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะสภาพเดิมๆจากที่แต่งมาเลยนะฮะนี่นะผมเพิ่งมาสังเกตขอบด้านบนตรงกระจกนะฮะ เจ้าของเก่าก็ติดมานะฮะเนี่ยลาย Kevlar กระจกด้านซ้ายนะครับตรงนี้เริ่มมีรอยโดนแดดกัดเล็กน้อยเห็นไหม แล้วก็ตัวกระจกสภาพดีอยู่รอยสะเก็ดเม็ดหินน้อยนะสีดำดูยากนิดนึงนะฮะแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวไม่มีรอยร้าวยังขาวสะอาดอยู่นั่นเองนะครับด้านล่างกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับล้อแม็กด้านหน้านะฮะล้อสุดท้ายของวันนี้นะครับก็ถือว่าสะอาด clean นะยังไม่มีรอยเบียดฟุตบาทครับนี่ก็เป็นออปชันของเจ้าตัว เอ็ม จี นะครับรถใช้มาเพียงแค่หนึ่งปีนะครับ ถ้าให้นึกถึงรถที่มีออปชันและฟังก์ชันที่มีความหลากหลายที่สุดในโลกใบนี้เลยนะฮะผมขอยกตัวอย่างคันนี้แล้วกันตัว เอ็ม จี นั่นเองนะฮะแล้ววันนี้เรามาอยู่ด้านในกันแล้วมาเรามารีวิวกันดีกว่า ตัวจอฟังก์ชันของ เอ็ม จี เนี่ยผมดูแล้วผมรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันดูเป็นระเบียบมันดูมีการแบ่งโหมดหมู่แยกมาอย่างละเอียดและสามารถ touch screen และเลือกได้ตามที่เราต้องการเลยคันนี้นะฮะรถ เอ็ม จี ไมล์ สามหมื่นหนึ่งพันสิบเจ็ด กิโลเมตรนั่นเองสำหรับรถหนึ่งปีถือว่าใช้ สามหมื่น ถ้าคุณผู้ชมคิดมันก็ว้าวเยอะเหมือนกันนะแต่สภาพรถมันหนึ่งปีไงทุกคนรถค่อนข้างใหม่กลิ่นใหม่โอเคนะแล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control นะโลโก้ เอ็ม จี เนี่ยจะมีลาย Kevlar ติดตรงกลางเนี่ยเจ้าของเก่าสงสัยจะชอบติดมานะฮะแล้วก็มีตรงไหนอีกไหมในส่วนของด้านในก็จะมีตรงประตูเจ้าของเก่าติดมาอีกถือว่าโอเคเป็นดีไซน์นั่นเองนะครับและซีลพลาสติกนะฮะตรงด้านตัวไมล์เนี่ยเจ้าของเก่ายังไม่แกะ เนี่ยพลาสติกด้านบนยังไม่แกะนะถือว่ารถใหม่มากนะครับทุกคนและภายในด้านในของเจ้าตัว เอ็ม จี คันนี้นะครับเป็นสีออกน้ำตาลนะฮะสีคล้ายๆชาไทยนะคล้ายๆนะแต่ว่ายังดูมีความ dark นิดหน่อยดูมีความน้ำตาลเข้มขึ้นมานั่นเองนะครับตัวจอค่อนข้างใหญ่เวลาเราดูเนี่ยถือว่ามันใหญ่แล้วมันดีมากมันชัดเจนมากเลยนะครับอ่ะเข้าเกียร์ถอยหลังกันหน่อยดีกว่า เกียร์ถอยหลังนะฮะก็จะมีกล้องถอยหลังนะฮะแล้วก็มีโหมดสามร้อยหกสิบองศาอยู่ทางขวานั่นเองซึ่งทำให้เราเห็นมุมมองที่กว้างขึ้นไม่ว่าจะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนั่นเองนะฮะถือว่าเพิ่มความปลอดภัยไปในตัวนะฮะนอกจากจะมี ยู เอส บี สองรูแล้วก็ยังมี Apple CarPlay ซึ่งถ้าเราถือโทรศัพท์เสียบเข้ากับตัว ยู เอส บี เรียบร้อย เสียบเข้ากับตัวรถ เราสามารถดู Google Map ได้ด้วยนะซึ่งซึ่งจะขึ้นในจอนั่นเองนะฮะ แล้วก็คันนี้มี Panoramic Sunroof เป็นหลังคาแก้ว เดี๋ยวเรามา test กันดีกว่าว่าความเสถียรของ เอ็ม จี เป็นยังไงกันบ้างครับ อันนี้เราเปิด หนึ่งชั้น เดี๋ยวรอมันสุดก่อนแล้วกันนะครับ พอมันสุดแล้วเรา บิด นี่บิดให้มันสุดจนขีดมันจะมีขีดสัญลักษณ์บอกข้างบนนะฮะ และ Panoramic Sunroof ก็จะเปิด ก็ถือว่าเป็นรถที่จัดว่าฟังก์ชันจัดจ้าน ไม่ว่าจะเป็น Navi Apple CarPlay Panoramic Sunroof นะฮะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอ่าถือว่าดีเลย และรถใช้มาเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้น ด้านหลังนะครับก็ space ถือว่ามีในระดับหนึ่งนะในส่วนของขานะฮะ และด้านบนก็ เนี่ยถ้าจะนั่งจริงๆผมไม่ได้นั่งอย่างนี้นะ ผมก็ต้องนั่งอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เบาะ ในส่วนของเบาะเนี่ยผมอาจจะไม่ต้องลง detail เยอะ ผมรู้สึกว่าเบาะมันสภาพดีมาก ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังนะฮะ โดยรวมถือว่าดี แต่ว่าคันนี้เนี่ย ยู เอส บี ด้านหน้ามี สอง รู ด้านหลังตรงกลางมีให้อีก สอง รู ถือว่าสามารถชาร์จได้สำหรับคน สี่ คน ตอบโจทย์มีประโยชน์ออปชันเยอะจริงๆนะคันนี้ ทุกคันทุกรถทุกรุ่นนะฮะจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียความชอบของแต่ละคนจะมีความชอบที่ไม่เหมือนกันนะครับ ใครชอบรุ่นนี้ก็ทักมาแล้วกัน ส่วนถ้าใครไม่ชอบก็มองข้ามมองผ่านกันไปแล้วกันนะครับ ยังไงผมขอฝากตัว เอ็ม จี คันนี้ไว้ด้วยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.